อัปเดตไม่มีอะไรมั้งวะ อัปเดตดราก้อนบอล แม่งมี สาม ตัวใหม่ มีเป็นโกคูกับเบจิต้าร่างไซยากอตแล้วก็จิเรนอีโวแล้วก็เป็นโกคูบู แล้วก็เบจิต้าบูอันนี้น่าจะฟิวชั่นกลายเป็นอ่าเวจิโตบูตรงนี้นะก็ไอเทมมงไอเทมใหม่แล้วก็ปรับอะไรเยอะแยะครับขี้เกียจเป็นจิเรนนะครับขั้นสุดยอด โดยจะเป็นร่าง Furious นะครับ จากระดับ Celestial กลายเป็นระดับ Ultimate นะครับ โดยสิ่งที่จิเรนมันต้องใช้เนี่ยมีเป็น Celestial Rock นะครับ แล้วก็เป็น Fire Essence Mystic Spirit Shard แล้วก็ Legendary Spirit Shard แล้วก็ Epic Spirit Shard นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอดูใน raid หน่อยสิ นี่ไง Celestial Rock เราต้องใช้ ห้าร้อย C เซนนีนะ เป็นเอ่อ raid ด้านใหม่เป็น Frozen Planet เป็นธาตุน้ำมีโอกาส drop กาโนล่ามีโอกาส drop ห้าสิบห้า เหรียญ แปลว่าเราต้องเล่นประมาณ สิบ ตาเราถึงจะได้จิเรนนะครับ แล้วก็เหมือนเขาจะทำ ยู ไอ ใหม่ ผมว่าสวยขึ้นนะ แบบพวกเอฟเฟกต์เอ่อ trade เนี่ยก็สวยขึ้น แล้วก็มันมีหน้า trade ใหม่ด้วย ถือว่าสุดยอดไปเลย เออ ช่างมันเถอะไปลองเล่นดีกว่า เฮ้ยทำไม map มันดูโล้นๆอย่างวะ กูไม่ได้ว่านะ แต่ dev เอ้ยดานบอลมาทำตรงนี้นะ ร้านบอลทั้งเจ็ดดาว ไม่ได้เล่น Anime Last Stand มาสนานเลย แม่งอัปเดตไปสกายเลย อัปเดตอ่ะ Chainsaw Man ยังไม่ได้ทำเลย มาเราอัพตังครบหมดแล้ว ที่เหลือก็มาอัพเคปล่า ครับ damage เก้าสิบล้าน ตีบอสอันนี้ให้ตายก่อนนะแล้วเรากดแปลงร่าง ที่จริงใช้จินโมริตัวเดียวก็พอแล้วนะ ตัวคีโคตรโหดเลยใช้เคปล่า เออว่ามันมี skill Tree มาไหมแล้วกูอัพคลิให้เคปล่าด้วยอ่ะ คีเคปล่าแม่งยังโหด นี่ผ่านแล้ว เราต้องเล่นให้ครบหก act ก่อน เดี๋ยวเราผมขออนุญาตเล่นถึง act สุดท้ายก่อน
A few moments later.
เออ ฟาร์มครบสักทีแม่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเชี่ยไหนมาซื้อสิ เราต้องใช้ Celestial Rock ใช่ไหมเพื่อ Evo Jiren กันซื้อมาเลยธาตุไฟ Essence ห้าร้อย อัน ที่เหลือเราครบหมดแล้ว เราก็จะได้เป็นร่าง Ultimate เออ แล้วก็มัน มีระบบ skill tree ที่มันมาใหม่ ซึ่งผมยังไม่ได้ดูงั้นผมขออัพเป็น skill tree ก่อนแล้วกัน โดย skill C เอ้ย skill tree มันจะมีอ่าเป็น C สายหลักนะเป็น support นี่จะเป็นพวกอ่าการ stun damage เอ้ยไม่ใช่ดิ พวกเงินครับ stun แล้วก็จะเป็นอ่าลด cooldown skill นะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น critical นะครับ เพราะว่าตัวเคลิฟลามันเป็นตัวตี cri อันนี้ผมจะเป็น critical นะครับ ส่วนใหญ่เราเน้นอัพ critical ไปได้เลย โดย support tree เนี่ยมันจะมีอ่าลด cooldown skill นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ จะทำให้อ่าการยืดเวลาหรือว่าการเดินถอยหลังครับจะมีระยะเวลาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมี ระยะเพิ่มมากขึ้น เฮ้ยสวัสดีครับคุณดูหลังจากที่เราฟาร์มมาประมาณชั่วโมงนึงเราก็จะได้ของทั้งหมดมาครบแล้วนะครับ ในการ Evo จีเรน Furious นะครับ Furious เป็นร่าง Ultimate งั้นก็ไปกันเลย ฮึบถอดเสื้อ เย่โมเดลก็จะเหลี่ยมขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเลเวลหนึ่ง แล้วก็จะขออัพเลเวลแป๊บนึงนะครับ นี่พอเวลตันแล้ว damage จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้าน ไอ้เหี้ยโคตรแรง งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าเป็นรีวิวกันเลยครับถ้าตัดมาที่เรามาใน Infinity Mode นะครับ เราก็จะพร้อมวางเป็น จิเรน Full Power เป็น Furious Mode นะครับ โดยค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน นะครับ โดย buff ที่ผมใช้จะเป็นอวตารนะครับ หลังจากนี้จะเป็นการพูดอธิบายนะครับ มันน่าเบื่อมาก เพราะฉะนั้นสามารถกดข้ามได้นะครับ ไม่ว่ากัน ก็คือ passive แรกของจิเรนนะครับ ก็คือหลอด Overheat ทั้งหมดนะครับ เป็นแบบเก็บความร้อนอ่ะ ก็อันที่สองนะครับจะเป็นการนั่งสมาธินะครับ ก็คือเมื่อเมื่อจิเรนนะครับเอ่อได้ stat ครบ หนึ่งร้อย stat เอ่อ Overheat นะครับ จะทำให้เอ่อ this pass เอ่อ passive อันนี้ทำงานนะครับ ก็คือเมื่อจิเรนเนี่ย Overheat อันเนี้ยมันครบ หนึ่งร้อย แล้วทำการตีนะครับเนี่ย passive อันที่ สอง จะทำงานนะครับ โดยเมื่อ passive นี้ทำงานนะครับ จะทำให้ตัวเองติด stun เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็จะ reset หลอด Overheat ไปที่ศูนย์นะครับ แล้วก็จะทำให้เราได้ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะทำให้ได้ damage เอ้ย ได้ระยะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จนกว่าอ่า Overheat จะกลับมาเป็น ห้าสิบ ก็ ก็คือระหว่างที่ศูนย์ถึงห้าสิบนะครับจิเรนจะได้ buff ตรงนี้นะครับ ก็คือบวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ลบ cooldown แล้วก็บวกอะไรอ่ะ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งที่ passive อันที่ สองทำงานนะครับอ่าจะทำการเพิ่ม damage หลังจากที่เรา stun เสร็จแล้วนะครับ ก็คือจะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อัพขั้นที่อ่าหกจะเปลี่ยนท่านะครับ เป็น Overheat Magnetron นะครับ จาก AOE ธรรมดานะครับ จะทำให้วง AOE ใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ให้ดู แล้วก็ปรับคูณหนึ่ง ก็คือจิเรนจะพุ่งเข้าไปนะครับนะพุ่งมาใหม่ดิ พุ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ปล่อยระเบิดพลัง ซึ่ง damage ก็ถือว่าแรงมากๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมตรง ยู ไอ ถึงไม่มีสัญลักษณ์อ่าสถานะขึ้นนะครับ เพราะว่ามันน่าจะให้เราคำนวณเอาเองมั้ง หลังจากอัพถึงขั้นที่ สิบเอ็ด นะครับ จะเปลี่ยนท่านะครับ เป็น Overheating Blast ก็คือจะเป็นท่า Full AOE นะครับ จิเรนจะทำการระเบิดตัวเองนะครับ เป็นทำ damage ต่อศัตรูทุกตัวในวงนะครับ เป็น Full AOE เลย อัพตัน damage จะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับ ตัวจิเรน ก็ระยะจะไกลมากๆนะครับ ก็พอๆกับกอตตี้ดีๆ ตัวนึงได้เลย ก็ถามว่าตัวดีไหมก็ดีมากนะครับ เพราะว่ามันมีตี passive อันนี้นะครับ passive Overheat นะครับ เมื่อครบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเนี่ย มันจะทำให้ตีติด burn สองสถานะก็คือเป็น Blaze กับ Burn นะครับ ซึ่งเราจะทำให้ damage อยู่ราวๆ สอง บี ถึง สาม บี ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆครับ อย่างเงี้ย ตีปกติอ่ะก็ หนึ่งจุดหนึ่ง บี แหละ คือโคตรแรง คลิปนี้ก็คือจบแต่เพียงเท่านี้ครับ คุณผู้ชมรอติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บมา